เฮฮาติดจากงานนานะเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าคลุยและพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นตามกันนา แสนสุขใจและนั่งบนหลังควายควายก็และเล็มยา นั่นกบร้องอบอบกลางนาเสียงเขียดร้องจ้าเมื่อเวลาฝนพรำ นกน้อยบินจรละนกข่าวคืนคอนก็เพื่อตอนจะค่ำลมทุ่งละพัดช่วยชื่นชำสาวสาวอาบน้ำอยู่ที่ลำประโด นกกระยางอย่างเดินเลี้ยวมองจ้องหาปลาตัวโกงนั่นปูนับร้อยนั่นตัวหอยโขงฝั่งลำประดงสาวยังคงลอยคอ เขียวเหลืองเรืองรองข้าวรวงสีทองมองสวายชูช่อ ด้านคันไทยนั้นใครยกยอเสียงก่อไฟสีซ้อฟังเป็นเพลงตาลุง มันมาใจปองถ้าได้ดวนเนื้อทองมากี่ลัง คงสุขสันต์และทั้งวันยันรุ่งเป็นจังหวะตะลุงบนหลังควายในยามเย็น เฮ ฮาฮาจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าคลุยและพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นตามคันนา
ค่ำคืนนี้นะครับ ขอให้ทุกคนมีมีความสุขกับค่ำคืนแห่งความสนุกสนาน
Amwish Success Seminar Party สองพันยี่สิบ เน้นย้ำในเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะครับ ถ้าสะดวกนะครับใส่แมสนะครับใส่ face shield นะครับแล้วก็มีสเปรย์แอลกอฮอล์กันทุกคน เว้นระยะห่างด้วยนะครับในการทำกิจกรรมใดๆก็แล้วแต่รวมถึงรับประทานอาหารด้านหลังด้วยนะครับ
แฟนกับว่าแฟนแน่ แอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอว
สุดสุดสุด
เอวลันปัด
มันลัน เสียงดัง ดังปัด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 
พอทราบอายุขวัญตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปริบปริบ น้องอายุสามสิบ สามสิบทำไมยังสวย ยังเต่งยังตึงตึงตังละน้องเอ๋ยขาวจังขาวดังอามวย ยิ้มยังหวานเสียด้วยป้าป่วยยังมองตาแป๋ว โทใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้วสามสิบยังแจ๋ว แจ๋วเสียจนหน้าจี นี่แม่มะพร้าวเนื้อตันละน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอนสามสิบ โอ้ยแม่แก้มสองหยิบสามสิบดูสิยังสวย
รางวัลผู้แต่งกายยอดเยี่ยมค่ำคืนนี้ได้แก่
คุณนันทพัฒน์หงทองอนันต์ครับยินดีด้วยนะครับขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับขอเสียงปรบมือให้กับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ
ครับอ่า โอ้โหรางวัล
นะ
ห้าพัน บาทครับ
อ๋อโอ
อ่า ห้าพันบาทครับ
้ยเก๋เลยเก๋เลยห้าพันบาท
โอเคพวกเขาพร้อมแล้วครับ
ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยนะครับคุณปั๊บและวงโปเตโต้
ขอบคุณในความรักที่หาไม่ได้จากที่ไหนจะรักเธอให้มากพอ หรือขอเธอไม่ได้ ในวันที่ปัญหาเธอโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไรก็รู้ดีว่าไม่พอ ขอเธอไม่ได้ที่สุด สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆที่ Amwish อย่างเป็นทางการนะครับ พวกเราโปเตโต้สวัสดีครับ ความบังเอิญเปลี่ยนชีวิตฉันไปแค่แรกเจอ ที่พบเธอ ก็เหมือนเธอทุกสิ่งที่ฉันรอ เพราะที่ผ่านมาน้ำตาเสียไปให้สิ่งที่ จากคนหนึ่งถึงอีกคนผลลงเอยจบก็เหมือนกัน ไม่ได้ยินเลย เลยเก็บใจไว้รอ คนที่พอดีทุกอย่างเข้ากับฉัน คนที่มีหัวใจเหมือนกัน คนนั้นเป็นเธอ ได้ไหม
อีกครั้งหนึ่งบนเวทีครับคุณหมอพัฒน์กฤษพงศ์อุทิศสินครับเรียนเชิญครับ
ถัดจากนี้ไป ยิ่งสนุกมากกว่านี้
หนึ่ง สอง สาม
โอมากาเสะขอให้ทุกท่านสมใจนึกสมใจปรารถนาครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณวิคำมากๆเลยขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอมากาเสะหนึ่งสองสาม
ลมพัดตึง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 ลำพูกระดึงเขตเมืองเลยยังจำคำที่ไผเอ่ยว่าบอกเคยจะคิดลืมแฟนยกมือขึ้นบายบายก่อนที่อายจะกลับขอนแก่นยังคิดถึงแต่หน้าแฟนหนุ่มขอนแก่นละภาวะภาวัง
เอาเอาโอมากาเสะออกแล้ว
ไว้ของวันน้องไหวสันยังคิดถึงคำมันว่าอายนั้นจะย้อนคืนหลังดึกดื่นยังตื่นภาวะหัวใจเววาแทบเป็นบ้าคลั่ง
โอ้นี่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 
หนาวกายและน้องพ่อประทังแต่หนาวความหลังมันฟังหัวใจ
โอมากาเสะ
หมอกย้อยล่องไป ทางเมืองเลยหนาวก็เชยพอได้น้องทนได้ หนาวกายน้องถึงบ่มี ผ้าห่มขอได้นอนแนบข้างข้างน้อง
การที่เราเป็นครอบครัวแบบนี้แหละ มีอะไรเจอกัน มีอะไรพูดคุยกันปรึกษากัน
ครับ
เป็นผู้รับแล้วก็เป็นผู้ให้
โอ้โห
นะครับ Amwish Unitech นะครับ ถึงได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีแต่คนเก่งๆเข้ามา ด้วยสินค้าที่ดีแล้วก็มีคุณภาพแบบนี้เป็นหลักของ
ครับ
Amwish Unitech
ลมพัด ตึง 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 ลำพูกระดึงเขตเมืองเลย ช่วยวานหน่อยลมเจ้าเอ๋ยบอกผู้สาวเมืองเลยคิด
ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงเป็นสิ่งสำคัญ และขอให้ดำเนินธุรกิจด้วยความราบรื่น เจริญรุ่งเรืองนะครับ แล้วก็ร่ำรวยกันทั่วหน้านะครับ
และสนุกสนานกันต่อกับวาริ
วาริน
น